ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ในอีเวนต์ผจญภัยในโลกแห่งหิน และวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ สิบ แล้ว เย่ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถสู้บอสได้แล้วนะคะ ตอนนี้ในที่สุดก็มีวันนี้สักทีจะได้กำจัดบอสแล้วนะคะ พลังรวมของเราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ซึ่งสามารถสู้กับบอสได้แล้ว เพราะว่ามีพลังที่มากกว่านะคะ ส่วนหัวก็เป็น แปดสิบ ส่วนตัวเป็น เจ็ดสิบเก้า นะคะ ก็แบบนี้แหละถ้ามีผู้ช่วยนะคะ จะอัพถึงแค่นี้ โอเคเรามาสู้บอสกันนะคะ จะได้รับโพนี่ที่สามารถขุดเพชรได้ตัวที่สอง เย่ ตัวนี้เห็นว่าใช้เวลาขุดเพชร สิบแปด ชั่วโมงนะ ก็ตีไปเป็น จะได้เพชรวันละหนึ่งเม็ด เพราะว่า สิบแปด ชั่วโมงเนาะ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวสีเขียวตัวผู้ช่วยนั้นน่ะ ก็ใช้เวลาขุดเพชร สิบสอง ชั่วโมง เราก็จะได้เพชรจากโพนี่ตัวที่เป็นรางวัลกับตัวที่เป็นผู้ช่วยนะคะ สอง เม็ดต่อวัน ก็ประมาณนี้แหละ สิบสอง ชั่วโมง เราก็ไม่ได้มากดรับเพชรเป๊ะๆทุก สิบสอง ชั่วโมงนะ แล้วก็ว่างเมื่อไหร่ ขุดเพชรเสร็จเมื่อไหร่ เราก็ค่อยไปรับนะคะ เย่ ได้แล้ว เบอรี่เทเชอร์ หืม นี่เป็นที่ที่งดงามที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย สวยสุดๆไปเลยเนาะ อลังการมากจริงๆ อะไรน่ะ ถ้าเธอลงมาที่นี่ก่อนเราได้ยังไง เฮ้อ คุณเทเชอร์ ฉันว่าเรามีบางอย่างที่เธอไม่มีนะ ความหลงไหลไงล่ะ นี่ ผ่านมาแล้วนะคะ ในที่สุดก็เข้าสู่ขั้นที่แปดแล้วนะคะ ขั้นพิเศษก็ตีหีบนะคะ ตีหีบวิเศษเพื่อสะสมเหรียญม่วง เอ่อ เกือบไปอัพพลังละ เราก็จะไม่อัพพลังแล้วนะคะ ก็จะเอาไว้เท่านี้เนาะ แล้วสะสมเหรียญม่วงดีกว่า เพื่อที่จะไปแลกเพชรในวันพรุ่งนี้นะคะ วันสุดท้ายของอีเวนต์ อันดับ community ก็ขึ้นมาเป็น สามร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ติด top ห้าร้อย อยู่ดี ไว้ค่อยเล่นก็ได้ ส่วนอีเวนต์มินิเกมท้องฟ้านะคะ เราอยู่ที่ top ห้าสิบ ก็ตกลงมานิดหน่อยนะคะ พลังงานก็มี สิบ พลังงานแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นตอนอัดคลิปเสร็จ อัดคลิปเสร็จ โอเค เดี๋ยวพาเบอรี่เทเชอร์ไปลงบ้านกันดีกว่า เราจะได้ให้เบอรี่เทเชอร์ไปขุดเพชรนะคะ นี่ เรียบร้อยได้เบอรี่เทเชอร์มา น้องอยู่บ้านหลังนี้นะคะ บ้านเดิมเลย อยู่กับลูกศิษย์ ไหนดู cutie mark สิ cutie mark เป็นแผนที่ด้วยนะคะทุกคน เบอรี่เทเชอร์ได้มาแล้ว ก็สีสวยดีสีแบบเหมาะกับชุดมาก ตาก็ดูแบบเฉียวๆโหดร้าย โอเค ส่งไปค้นหาเพชรกันเลย สิบแปด ชั่วโมงลุย เรียบร้อย ไหนดูอีกตัวสีขุดเพชรเสร็จหรือยัง เหลืออีก เจ็ด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยมารับเพชร โอเค ผ่านขั้นเจ็ดแล้วทุกคน แล้วก็เหลือรับรางวัล รางวัลเป็นกรอบรูปวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนชุดให้ Rarity ก่อน Rarity เราเลเวลเกิน เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะคะ มาใส่ชุดขั้นที่สี่กัน นี่เลย เพิ่มกางเกงเข้ามาให้ Rarity นะคะ ใช่ไหม ขั้นสามไม่มีกางเกง ขั้นสี่มีกางเกงแล้ว แล้วก็มีหมวกด้วย โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามารับรางวัล คอมมูนิตี้ พร้อมกันนะทุกคน ตอนหกโมงเย็น โอเค ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย